สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Tangkwa travel the world นะคะ คลิปนี้เราจะมาทัวร์แมปใน Google Earth กันที่สะพานสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ซึ่งตั้งอยู่ที่ถนนเส้นพระรามสองของจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ แน่นอนว่าเป็นบ้านเกิดพี่นั่นเองนะ และสาเหตุที่นำมาเล่าสู่กันฟังเนี่ย มันก็ต้องมีเรื่องเล่าอะไรบางอย่างที่หลอนๆ ณ ที่แห่งนี้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็จะมารับฟังเรื่องเล่าพร้อมๆกัน แต่ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าใช้วิจารณญาณในการรับฟังอย่างสูงเลยนะคะ เนื่องจากมันเป็นเรื่องที่เขาพูดกันมาปากต่อปากอีกทีนึงนะ ทั้งจากคุณพ่อคุณแม่ของพี่นะคะ รวมไปถึงเพื่อนๆแล้วก็คนรู้จักด้วย คือเมื่อนานมาแล้วเนี่ย ณ สะพานแห่งนี้เคยมีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะ ประมาณว่ามีวัยรุ่นที่มาทดสอบประลองความเร็วมอเตอร์ไซค์นั่นเอง และเกิดอุบัติเหตุที่น่าสลดใจ ทำให้เชื่อมโยงไปถึงเรื่องราวหลอนๆของที่นี่นะคะ ก็คือ เรื่องที่หนึ่ง เคยมีผู้คนเนี่ยเขาเห็นที่ราวสะพานเนี่ยราวสะพาน จะมีวิญญาณอ่ามานั่งเรียงกันเลยนะคะ สักประมาณเวลาตีสองตีสาม คือตอนนั้นเนี่ยมีรถผ่านไปผ่านมาก็จริงแต่ถนนเนี่ยมันก็เริ่มที่จะค่อนข้างเงียบนะคะ แล้วที่พีคไปกว่านั้นก็คือเขาบอกว่าเขาเห็นแบบร่างครบบ้างไม่ครบบ้างนะคะ ก็คือตรงตามอุบัติเหตุที่เคยเกิดเลยนะ แน่นอนว่ามานั่งเรียงกันแบบนี้เนี่ยไม่ใช่มนุษย์อย่างแน่นอน แล้วก็บ้างก็บอกว่าที่ตัวเองเห็นไม่ได้มานั่งเยอะแยะค่ะ มานั่งแค่ดวงเดียว แต่ว่าพอขับเข้าไปใกล้ปุ๊บ เขากระโดดน้ำลงไป ไม่มีเสียงน้ำดังตูมแต่อย่างใด ทำให้เขารู้ว่าโอเค เขาเจอแล้วแน่นอนนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่เขาพูดกันมาปากต่อปากอะนะ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ก็คือคล้ายๆกับเงาอะที่วิ่งใส่รถ อันนี้เป็นจากเพื่อนอ่าที่เขาเคยโพสต์ลง เฟซบุ๊ก นะคะ เนื่องจากว่าวันนั้นเนี่ยเขาไปเที่ยวต่างจังหวัด แล้วก็กลับดึกไงคะ ผ่านเส้นทางนี้ ดีที่แฟนของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีสตินะคะ ก็เลยไม่ได้หักหลบ แต่ชนไปเลยอ่ะ อันนี้พ่อกับแม่พี่ก็เคยเจอประมาณนี้เช่นกัน ก็คือช่วงนั้นคุณพ่อคุณแม่ไปขายของงาน แล้วก็กลับดึกค่ะ โดยที่จะต้องผ่านสะพานแห่งนี้ ก็เคยเห็นเหตุการณ์ประมาณนี้คือมีเงาอะไรบางอย่างเป็นรูปร่างคนเลยแต่ว่า ไม่เห็นหน้าตาของเขานะคะเขาเนี่ยวิ่งเข้าใส่รถ จะ มานั่งที่กระโปรงหน้ารถเลยล่ะแต่เนื่องด้วยคุณพ่อเนี่ยเคยเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้อยู่บ่อยๆนะก็เลยไม่หักหลบค่ะแต่ชนไปเลยนะคะทำให้ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นนะสิ่งที่เห็นนั้นก็หายไป ก็อย่างที่บอกว่าแล้วแต่ความเชื่อนะคะแต่อุบัติเหตุที่เคยเกิดเนี่ยมันเคยเกิดขึ้นจริงๆนานมากๆแล้วตอนนั้นพี่น่าจะยังเรียนม.ต้นอยู่นะคะในช่วงที่เคยเกิดขึ้นนะนะ โอเค ขอฝาก ให้ช่วยกันดัน Tangkwa travel the world ให้ผ่านกฎนิดนึงนะคะแล้วถ้าใครมีน่าสนใจแบบนี้มีเรื่องเล่าแบบนี้ แนะนำคอนเทนต์กันได้เลย ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะถ้าชอบนะแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย